สวัสดีครับ ท่านผู้ชม นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล ช่องนี้มีแต่เหรียญแปลก มีแต่เหรียญพศหายาก นำมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน คลิปนี้ช่องของเรานะครับ จะนำเหรียญที่เขายกเลิกการผลิตไปแล้ว มาให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกันนะครับ เหรียญที่เขายกเลิกผลิตนะครับ ก็จะมีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งเป็นเหรียญรุ่นเก่าโบราณ แบบที่สองเป็นเหรียญที่ผลิตผิดพลาด ผลิตผิดพลาดแบบไหนเราก็จะไปชมพร้อมกันนะครับ ก่อนที่จะไปชมนั้นก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราเช่นเคยนะครับ เหรียญที่ทุกท่านเห็นในคลิปนี้นะครับ อยู่ในตะกร้านี้ เป็นเหรียญแปลกทั้งนั้นเลย มีแต่เหรียญแปลกนะครับ ตั้งแต่ชนิดหนึ่งบาทนะครับ ชนิดสองบาท แล้วก็ชนิดห้าบาท ชนิดสิบบาท ทั้งหมดนี้ มีทั้งเหรียญแปลก มีทั้งเหรียญพศหายาก มีทั้งเหรียญผลิตน้อยนะครับ เราจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญที่เขายกเลิกการผลิตไปแล้วก็คือเหรียญสองบาทนะครับ เป็นแบบไหนอย่างไรไปติดตามพร้อมกัน เหรียญแรกนะครับ ก็เป็นเหรียญสองบาท สีเหลือง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญนี้ก็เห็นว่ามีข้อมูลว่า ยกเลิกการผลิตไปแล้วนะครับ หลายๆช่องก็ประกาศรับซื้อ หลายๆช่องก็รับซื้อ แต่ราคายังไม่แพงนะครับ ราคายังอยู่ที่หลักสิบนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ สภาพสวยๆก็อยู่ที่สิบบาทถึงยี่สิบบาทเลยทีเดียวนะครับ นี่คือเหรียญที่ประกาศยกเลิกการผลิตไป ต่อมานะครับก็เป็นเหรียญที่สอง เหรียญนี้จะเป็นสีขาวสีเงิน เป็นเหรียญชนิดสองบาทเหมือนกัน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ยกเลิกการผลิตไปเช่นกัน เนื่องจากว่ามัน อยู่รวมกับเหรียญชนิดหนึ่งบาท มันก็เหมือนกัน แม่ค้าก็ทอนผิดทอนถูกนะครับ ก็เลย กองกระสาบก็เลยยกเลิกการผลิต ก็เลยกลายเป็นเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญ สภาพสวยๆก็ อยู่ที่ ยี่สิบบาทถึงห้าสิบบาทนะครับ ถ้าสภาพสวยๆหมายความว่า อยู่ในอยู่ในกล่อง อยู่ในซองนะครับ อยู่ในถุง ก็มาพบกับอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ดเช่นกันนะครับ เป็นสองบาทสีทองเหลือง เหรียญนี้เป็นเหรียญแปลกนะครับ แปลกแบบไหนอย่างไรเราจะให้ เอฟ ซี ได้ รับชมกันนะครับ นี่คือจุด ที่มีความแปลก ตรงนี้จะเป็น เป็นสันนะครับ เป็นสันนูนขึ้น นะครับ จาก คำว่าภูมิ แล้วก็ลงมา ลงมาบริเวณ ขอบเสื้อด้านล่าง นะครับ ไม่ใช่มนุษย์ทำขึ้นนะครับ ผิดพลาดนะครับ เกิดจากการผลิต นะครับ ก็ดูเหรียญนี้ ปีพศเดียวกัน เหรียญนี้ไม่มี นะครับ เหรียญนี้ไม่มี เหรียญ เหรียญหนึ่งไม่มี เหรียญหนึ่งมี นะครับ เหรียญนี้ไม่มี ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ เหรียญนี้ก็เช่นกันนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด เป็นเหรียญที่แปลก นะครับ ทางช่องของเราก็นำมาให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกัน สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ